สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse นะฮะอยู่กับผมนะฮะวันนี้มาคนเดียวนะครับ อย่างนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเดินทางกลับบุรีรัมย์นะครับเพื่อไปเตรียมเมือง FiveM นะครับที่กำลังจะเปิดในวันที่ 26 นี้นะครับการเดินทางในครั้งนี้เดินทางด้วยเจ้าหม้อแกงนะครับ Zontes 368G นะครับจากร้านผัดไทยภูเขาไฟทองหล่อนะครับกลับไปที่บุรีรัมย์นะครับระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับผมก็ลืมบอกไปนะฮะช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเพราะว่าผมมาช่วยน้องที่กรุงเทพนะครับเป็นร้านอาหารนะครับผัดไทยภูเขาไฟกระเพราภูเขาไฟแล้วก็ข้าวมันไก่ภูเขาไฟนะครับเจอที่ไหนก็สั่งผ่านได้ทุกแอปเลยนะครับซึ่งผมมาอยู่ที่เนี่ยเดือนกว่าแล้วนะครับไม่ได้กลับบุรีรัมย์เลยดังนั้นในครั้งนี้นะครับถือเป็นโอกาสนะครับที่จะได้กลับบ้าน 3 วันโดยการเดินทางในครั้งนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศ2ข้างทางนะครับระยะทาง 400 กิโลเมตรนะครับจะเป็นอย่างไรจะใช้ระยะเวลาแค่ไหนนะครับผมออกเดินทางตอน 7.00 น.ที่ทองหล่อ 20 ครับ จะเป็นยังไงไปชมบรรยากาศกันครับผม เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ 8:45 นะครับโดยประมาณ อยู่ที่สระบุรีเลี้ยวขวาแล้วนะฮะ มาเติมน้ำมันที่ปั๊มสีฟ้านะฮะตอนนี้ก็480 บาท นะ ชิวๆเลยตอนนี้นะเดี๋ยวก็พักดื่มกาแฟสักครู่ฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ โอเคฮะเมื่อกี้ก็เติมน้ำมันไป แล้ว นะครับแนะนำนะใครที่เติมน้ำมันก็คือ ปิดสวิตช์ off run แล้วก็เปิดฝาถังแล้วก็ค่อยปิดสวิตช์แดงแบบกดแช่ก็คือปิดตัดไฟนะไม่งั้น ปั๊มติ๊กจะพังนะเพราะว่าปั๊มติ๊กมันยังทำงานอยู่ตอนที่เติมน้ำมันนะฮะ แล้ว พอเขาเติมเสร็จก็ปิดฝาถังแล้วค่อยเปิดรถนะครับซึ่งปั๊มติ๊กก็จะ reset ของมันอันนี้แนะนำ นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวพักก่อน นะเนี่ยพัดลมมันทำงานแล้วแบตมันชอบขึ้นนะแต่ก็ ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีอะไรแบตผมเพิ่งชาร์จมาเต็ม โอเคทุกคนเจอกัน โอเคทุกคน 10:24 นะครับอยู่ที่ปตท.ปักธงชัยแล้วนะฮะ โอ้ขับสนุกมาก โอเคทุกคนตอนนี้ 10:24 นะครับก็ถึงปตท.ปักธงชัย นะขับสนุกมากๆนะครับฝนปล่อยๆนะครับก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนนะฮะแต่ก็ไม่เปียกนะฮะแห้งปกติดีแล้วก็ เจอเหตุการณ์นิดหน่อยครับประมาณ2ครั้งนะครับก็คือรถยนต์อยู่เลนกลางนะ แต่แบบ เราอยู่เลนขวาเวลาเรามาเร็วนะฮะก็เขามองไม่ค่อยเห็นเราไม่รู้ทำไมผมก็ว่า Zontes ไฟสว่างนะแล้วก็ลำเบลเลอร์เลยนะแต่เขา ก็ตีไฟเลี้ยวขวาแล้วเขาก็ออกเลยนะครับเป็นหลายคันละ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมอไซค์เราคันเล็กไปป่อง ไม่มั่นใจโอเคนะทุกคนเดี๋ยวพักสักครู่นะครับพักเครื่องสักครู่แล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อฮะใกล้ถึงบุรีรัมย์แล้วฮะอีกไม่ไกล เจอกันฮะ
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ เที่ยงนะครับถึงนางรองแล้วจริงๆควรจะถึงเร็วกว่านี้แหละแต่ผมแวะค่อนข้างเยอะนะ ไปนู่นไปนี่อะไรนะฮะเปลี่ยนมุมกล้องไปเรื่อยนะครับอาจจะใช้ เวลาสักนิดหนึ่ง นะ จริงๆควรจะถึงแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะให้ทุกคนได้เห็นหลายๆมุมนะ โอเคฮะเดินทางต่อ สู่ บุรีรัมย์นะครับระยะทางเหลืออีกแค่50กิโลนะครับ40กว่า50ประมาณนี้ ก็เป็นการเดินทาง กลับบุรีรัมย์ หลังจากที่ไป ลุย งานที่กรุงเทพนะครับเป็นร้านอาหารเนาะยังไงฝากร้านของผมด้วยนะฮะมีหลายสาขาเลย นะครับอร่อยแน่นอนลองไป หารับประทานได้ทุกแอปเลย นะครับชื่อร้านว่าผัดไทยภูเขาไฟ กระเพราภูเขาไฟ แล้วก็ข้าวมันไก่ภูเขาไฟ นะครับลองไปหาทานกันดูได้นะฮะ ก็ที่กลับมา3วันนี้หนึ่งคือผมมีธุระฮะก็คือ ผมกำลังจะเปิด เมืองนะครับ โรงเรียนไฟเอ็ม ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็เลยต้องกลับมาใช้คอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่ที่บ้าน <laughs> คือจะยกคอมไปมันก็คือ ยังไม่สะดวกนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อเน็ตแรงๆไว้เลยดังนั้นก็เลยคอมยังอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะ ถึงต้องกลับมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะน้องบูมนะครับหยุด3วัน ก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็เลยได้อานิสงส์มารับด้วยนะฮะก็จะได้เห็นน้องนั่งรถ เจ้าหม้อแกง อีกครั้งหนึ่ง จากบุรีรัมย์สู่กรุงเทพในคลิปหน้านะครับซึ่งคลิปนี้ผมเป็นการเดินทางจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์ นะครับถือได้ว่าไม่ได้ขับทางไกลนานสนุกมากทุกคน ไปลองฮะทุกคนใครที่ไม่เคยได้ขับทางไกลนะ หรือว่าแบบ ไม่ได้ขับมานานๆนะแนะนำ ไปขับครับ มันสนุกมากเลยขับแล้วแบบมันอิสระ มันชิลอ่ะมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะมี แบบที่ต้องใช้ ทักษะบ้างตอนอยู่ในกรุงเทพ <laughs> นะครับเบียดรูออกมา กว่าจะออกมาได้นะครับ1ชั่วโมง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือรถยนต์มองไม่ค่อยเห็นเราอ่ะเขาคิดว่าเราจะช้าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแบบ ให้หลบเขา เขาก็ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวเลยอะไรอย่างนี้นะครับเขาคิดว่าเราเล็กคันเล็กแล้วว่าหลบได้นะครับ แต่หลายคันก็น่ารักนะครับหลบ ให้เราหรือว่าแบบไปพร้อมๆกัน อันนี้สนุกดีฮะ เจอกันที่บุรีรัมย์จ้า ถึงแล้วนะครับทุกคน 12:29 เด๊ะๆเลย ก็ใช้ความเร็วนะครับเฉลี่ย 120 130 นะครับโดยประมาณ ที่วิ่งกันมานะฮะ ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าบ้านเลยแล้วรีบไป ทำงานก่อนแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ฝากติดตามกับร้านอาหาร ของผมแล้วก็เข้าไปเล่นเกมด้วยกันนะครับ FiveM ที่โรงเรียนชื่อว่ามากะลอง Community School กันด้วยนะจ๊ะทุกคน โอเคฮะ วันนี้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกับ EP หน้านะฮะ จะเป็นยังไงก็ รอติดตามกันนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ ไปก่อนนะจ๊ะ บุยบุย